แนวนอน
เอ้า
ถือเลยถ่ายแล้ว
มานี่คุณจะ เดี๋ยวมันจะกินไม่ได้
เดี๋ยวแม่เป้าทำให้ สรุปแล้วผมยืนอยู่นี่คือวันเกิดใคร
เดี๋ยวถ่ายรูปให้มา
จะดีใจหรือเสียใจใช่ไหม
ถ่ายไปวันนี้วันเกิดแก้มเพื่อน5/2ตัดแล้วให้แม่เป้าแบ่งแล้วก็ไปให้ครูประจำชั้นป.5 ครูสายชั้นป.5 ด้วยเข้าใจไหม
กว่าจะได้กินเนี่ยเทียนมันจะลงหมดก่อน
10 11 หรือ 12 11เนาะ
11 11 ปี
11 ปี
อ่ะเอาเร็ว Happy Birthday เร็ว
อ่ะ Happy birthday เพื่อน
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you เดี๋ยวเดี๋ยวอธิษฐานก่อน
อธิษฐาน
อีกรอบนึงอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อ่ะ Happy birthday Happy birthday to you อ่ะยกขึ้นลูกยกขึ้น
อ่ะพนมมือ
อ่า
เป่าเป่า โหน้ำลายไม่กินแล้วไม่กินแล้วน้ำลายกระเด็น
<laughs> อ่ะเปาเออ
เอาเลยสุดท้ายโอเค
โอเค ขอให้แก้มมีแต่ความสุขนะ
มีความสุขมาก ๆ ตั้งใจเรียนไม่ดื้อไม่ซน
เป็นคนดี ขยัน เรียนหนังสือเป็นคนเก่งคนดีนะคะ
เป็นป.5 คนแรก ที่ได้มาร่วมงาน